อืม โอเค โอเค กล้องพร้อม ไมค์พร้อม แสงสีเสียง โอเค <coughs> โย่ก็พบกับผมเฟรียกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เอ่อเล่นจริงๆให้พูดว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานเลยนะ คือตอนนี้หนึ่งสัปดาห์มาแล้วนะฮะอ่าอันนี้คือเพิ่งมาลงคลิปครั้งนี้นั่นแหละอ่าและครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Scary Elevator นั่นเอง ลิฟต์น่ากลัวชื่อภาษาไทยนะ โอเค <coughs> โดยอ่าผมจะขอให้สคริปต์ของผมเอาไว้ว่า description นั้นมีบอกไว้ว่าอ่าเรานั้นได้หลุดเข้ามาอยู่ในมิติแห่งหนึ่ง ในที่ที่เรานั้นไม่เคยได้พบผ่านมาก่อน และอะไรวะเนี่ย และในที่แห่งนั้นคือสถานที่ที่เราจะพูดไงนะ <laughs> เป็นสถานที่ที่เราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่โอเค บิวมามากละ ไปกันเลย โอ้อะไรวะ พวก นี่มันอะไรเนี่ย Spawn Patrick เอ็น พี ซี อ๋อ ไม่ <coughs> เดี๋ยว ไฟ ฟันนับ ชั้นของฟันนับ ฟาด นาเซนเฟดีซิตี้สไตล์ wanna be I just don't <coughs> เอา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 โอเค โอเค โอเค เขาเล่นต่อ ชั้นฟันนะครับ อ่า ชั้นถัดไปไหม เลือกชั้นเองไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องรอให้ชนะจากตรงนี้ก่อนใช่ไหม วู้โอเค <coughs> กา ง่ายๆเนาะ แมปนี้เนี่ยเป็นแมปแนวที่เรียกว่า โอ้ เก่ามากเลยนะ ถือว่า อ่า พี่แป้งอ่ะ ผมจำได้เลยนะ คือพี่แป้งน่าจะเคยเล่นมาก่อนแหละ แมปแนวนี้เนี่ย คือมันเป็นสุดยอดเลยนะ เป็น masterpiece ของ Roblox เลย track เสียงเพลง เสียงเพลงเหรอ ไม่ เกิดอะไรขึ้น น้ำมันรางรถไฟกับคนที่โดนมัดอยู่ใช่ไหม
ตาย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 ซะตายซะตายซะ
โอ้โอ้ไม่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  ตัวอะไรมันตามหลังผม ตัวอะไรมันตามหลังผม โอ้โห อีกแล้วโอ้ยโอเค เล่นใหม่ เล่นใหม่ เฮ้อันนี้คือซอใช่ไหม แล้วซอมัน เดี๋ยวแปลกๆ อ๋อ ซอเหรอ มันเกี่ยวกับการทรมานนั่นแหละ โอ้ย ไหนดูหน่อยสิ ชั้นต่อไปคืออะไรงั้นเหรอ ก็มาดูกันเลยสิ มามามาเดี๋ยวจะรอดู เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะดูนะ ว่ามันคือชั้นอะไร พิซเรีย FNAF อีกแล้วอะ FNAF ทำไมต้องเป็น FNAF เฮ้ย Freddy เฮ้ย I'm I'm talk to you I'm talk to you Freddy well <laughs> เกลียดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอ้าอ้าโอเค เอ้ย ช่วงนี้ก็ถือว่าเล่นมั่วๆเรื่อยๆไปนะฮะ คือผมเนี่ยไม่ค่อยมีคอนเทนต์เนาะ ก็เล่นอะไรแบบนี้นี่แหละ ถือว่า ธรรมดา เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนี่มันตาแบบบาร์บี้นี่หว่า อันนี้มัน map สยองขวัญนะ ไม่ใช่ map มีม แต่เถอะ โอ้เอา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 โอเค ที่ต่อไป เอ่อ โอ้โห อันนี้คือรายชื่อของ เมื่อกี้คือรายชื่อของคนที่รอดใช่ไหม เลือก F เลือก FNAF เป็นชั้นถัดไปไหม ไม่ดีกว่า <coughs> Monastery อะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่านไม่ทันเย่แล้ว อะไรอ่ะ โอ้ยกางเขนกำหัว ที่ผมต้องเล่น First Person ไม่มีอะไรหรอก <coughs> ผมเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะนะ <laughs> โอเค เออ เดี๋ยวนะ ฆาตกรคือตัวอะไรอะ ฆาตกรคือตัวอะไร บอกมา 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 ตัวอะไร ตัวอะไร เกิดอะไรขึ้นอะ ไม่ ไม่ ไม่เอาละ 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 เข้า เข้าไป เข้าไป ฆาตกรคือผีแม่ชี ดูก็รู้ว่าเป็นผีแม่ชี ใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค เย่ รอด รอด โอ้ ว่าแต่พวก นายแต่งตัวแบบนี้นี่มันสไตล์ของนายใช่ไหมล่ะ The Scary Mansion สถานที่ <coughs> พูดไงดีนะ เป็น เอ่อ หอเช่า หอเช่า เป็นตึกให้เช่าที่โคตรจะน่ากลัวเดี๋ยวนะ อะไรตามผมมาแป๊บนึงนะ อะไร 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 ไม่มีนะ ไม่มี เดี๋ยว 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 ต้อง ต้องออกไปดู ต้องออกไปดู ตัวอะไร พวก นายหนีอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ใครอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ โง่ ติดบั๊กซะแล้ว เดี๋ยวนั่นมันเกสใช่ไหม ไอ้เกส เกส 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 don't hate me oh again <coughs> โอเค อันนี้เป็น เอ่อ พรีเมียม วี ไอ พี เอ่อ เมกา วี ไอ พี วี ไอ พี Crimson วี ไอ พี เมกา วี ไอ พี แล้วก็ Golden วี ไอ พี ใช่ไหม โอเค เอ่อ เงิน สิบห้า เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่แล้ว หกร้อย หกร้อยเหรอ หก เดี๋ยว มันต้องมีนะ โซนซื้อของ โอเค เจอละ Regen Coin ขอซื้อหน่อย อืม <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ซื้อไงอะ อ๋อ ต้อง ฮะ อะไรนะ ต้องตาย ยี่สิบ ครั้งเหรอ เดี๋ยวไม่น่าใช่แป๊บนึง อันนี้กินเงิน ห้าสิบ อ่ะ เอามาวะ วอลคอย อย่าบอกนะว่าแถวนี้เป็นโซนเติม อันนี้เป็น อ่า โซน โอเค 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 นี่มันจะจับ นี่มันจะตับ มัน มัน โอ๊ย ไม่ใช่ มันจะจับเติมเงินอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย มิเซล ยา อ่า ยา เลเจน ของเช่า ให้เช่ายังให้เช่าไม่ได้เลย อันนี้มัน มัน เอ่อ หิว หิวเลือด หิวเนื้อคนขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ย โอเค แล้วนี่ผมบ่นตรงนี้มาอีกนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ลังเริ่มต้นไม่สน ไม่สน ไม่สน อืม แล้วนี้หนังเรื่องอะไรอ่ะ พินเฮดเหรอ ไม่รู้ว่าติดเหลืองหรือเปล่า โอเค บังไว้ บังไว้ โอ้พระเจ้านี่มันนรกเหรอ โอเค รอดมาได้ละ เอ๊ะ อะไร ที่ไหน ไม่ โอเค ครูคณิตอีกแล้ว ผมเพิ่งติดรอคณิตไป แล้วอะไรเกิดอะไรเกิด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพวก โอ้ my god คุณครูครับ คุณครูครับ ผมไม่ได้ติดศูนย์ ผมไม่ได้ติดรอนะครับ ผมขอ ตายละ ตายแล้ว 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 ด่านมีจำกัด อย่าตีผม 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 เอ้ย โอเค ทุกคน อย่าไปกลัวกับสิ่งพวกนี้ ทุกคนเป็นเฟียหมดเลยนะ ด่านอะไรนะเมื่อกี้ นักฆ่าที่ถูกเลย พอเหอะ ตอนนี้ตีหนึ่งนะฮะ อีเนอร์วีเนอร์วีไหนไอ้มัน the one ไป one of the lanes baby ทำไมต้องเป็นเราเฟรดดี้ อ๋อโอเค มีเรื่องใช่ไหม ได้ หุ่นหมี เดี๋ยวจะโชว์ให้รู้ว่า หมาที่แท้จริงมันเป็นยังไง แต่ขอออกไปเช็คดูข้างนอกหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออเดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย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 เฟรดดี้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  อย่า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 โอเคเฮ้เฮ้อู้ เลือดเหลือนิดเดียว ตายตายโอเคเอาเอาเอาโอเค ต่อไปนี้เป็นรายการพิเศษและนักฆ่า ที่ถูกเลือกมาเพื่อสังหารพวกแกนั้น คืออะไรก็มารอดูกันเลย Among Us What the What the Sigma That is Among Us โอ้ตายละ เสียงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ คืออ่าผมเอ่อคลิปผมมันติดลิขสิทธิ์เพราะว่าซาวประกอบแต่ว่าโอเค หยวนหยวนกันเนาะ อันนี้อะไร อ๋อโอเคอันนี้คือเขานับเวลาใช่ไหม โอเค โอ้โห เย้โอเคให้ทุกคน ทำได้ดีมากเลยนะ รู้ไหม อะไรมาอีกอะไรตัวอะไร เฟรดดี้ครูเกอร์ โอ้โถเอ้ย <coughs> ฝันร้ายโง่ๆนั่นอีกแล้วเหรอ โอเคสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าไม่รู้จักหนังเรื่องเฟรดดี้ครูเกอร์นะฮะมันจะเป็นหนังแนวที่แบบว่ามีอ่า <coughs> มีเด็กผู้น่าสงสารคนหนึ่งอ่ะถูกเผาจนเอ้ยโดนเผาไฟคลอกเนาะอ่า แล้วแกก็เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นเนี่ยแกก็เลยอยากจะมาแก้แค้น ด้วยการเข้าฝันคนอื่น ซึ่งพล็อตหนังมันเก่ามากแล้วคืออยู่ช่วงยุคแปดสิบโน่นน่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง รางวัล Rebirth ระดับ Rebirth เลยเหรอ่ะ ระดับ Rebirth เดี๋ยวนะ มันมีไหมน้ำยาธรรมดาเนี่ย โอเค อืม อันนี้อะไรยายาวิ่งเร็ว <coughs> โอเคเร็วขึ้นละ Police โล่ตำรวจ โล่ตำรวจเดี๋ยวนะแป๊บนึง โล่ตำรวจอ่าคทาล่องหน เกลียงคืออะไรวะ กล่องพยาบาล โอเค อย่างน้อยก็มีของที่ไม่ต้องเติมก็ซื้อได้มา อืมอันนี้ยังไม่จบเฟรดดี้ครูเกอร์อีกเหรอ ได้เดี๋ยวแล้วกัน ทุกคนอยู่ในนี้จนกว่าเวลาจะหมดนะพวก สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค อู้ <coughs> โอเค โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ใครที่ชอบก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะฮะ และใครที่ดูมาถึงตอนนี้ได้นี่คือขอชื่นชมเลยนะฮะ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ทิ้งสมองของคุณไปแล้ว หรือว่าคุณเนี่ยได้เสียเวลาชีวิตกับคลิปของ Fu-Rio นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนไปด้วยนะ โอเค และสำหรับวันนี้ Fu-Rio ขอลากันไปก่อนนะฮะ <coughs> โย่ ปิ๊